คุณสาราม เนี่ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ
อย่าเข้า
ใครเนี่ย
คน
ออกไปเลยออกไปเลย
มา
ใครมีรูปร่างชอบกล
ไม่ชอบคนหรอก
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เนี่ยอย่าเข้ามา
เฮ้ยเอาแล้วยื้อใหญ่
ออกไป
เอาเฮ้ย
อย่าเข้ามา ไอ้เปียก ช่วยด้วยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเป็นไรสดิ้งสดิ้งเป็นอะไร
โดนอะไรกันแล้วนะ
ช่วยด้วย
ตะปู ตะปูตำ
ใครเข้ามาปูส่งเดชเนี่ย
ไม่ใช่ตะปู โอ้
ตะปูตามตูดก็แล้ว
ตะปูมันฝังน้องไข่เค็มไปแล้ว
ต้องตอกไว้เดี๋ยวมันหลุด
โอ้โหนี่ตะปูจริงเลยเนี่ยตะปูจริงเลยเนี่ย
ใครเนี่ย
ไม่ดูให้ดีล่ะ เล่นลิเกไม่ยอมดูตาม้าตาเรือ
ไม่บอก
เป็นเนื้อคู่
เป็นใครเนี่ย
เป็นเนื้อคู่
เนื้อคู่อะไรรูปร่างแบบนี้ไม่ใช่หรอก
เนื้อใช่
ไม่จริงอะ
จริง
รูปร่าง
ชุดล่างทำไม
คนอะไร
คนไม่ทั่ว
อยู่ดีๆมาบอกเป็นเนื้อคู่ฉันได้ยังไงไหนเล่ามาสิ
ฉันไม่เชื่อว่าดำดงฉันเป็นผู้หญิงสวยธรรมดาที่อยู่บ้านปกติและใช้ชีวิตอยู่ในทุกวันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ณวันหนึ่งฉันนั้นไปเที่ยวเรือแล้วด้วยความสวยความสาวของฉันหน้าตาดีของฉันเนี่ยคนบนเรือเขาก็ทนไม่ได้นะพี่สาวฉันน่ะก็ผลักฉัน เขาก็ถีบฉัน ลงตกทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก
โอ้
แปซิฟิกด้วย
ด้วยความสวยงามของเรา
เดี๋ยวความสวยของหนูนะพี่
น้องหรือพี่นะที่ไปอิจฉาเรา
สาวหนู
สาวหนูเหรอ
ใช่
พี่หนูนี่เหรอ
เอาที่หนูไปเลยค่ะ
พี่สาวถีบ
ใช่
พี่สาวหรือผู้ชายถีบ
ไม่มีผู้ชายบนเรือนั้น
ก็เลยตกลงไปเลย
จะตรงไหมแล้วฉันน่ะ
หน้าก็เลยไปฟาดกับหิน
ไม่ใช่ไม่ฟาด ฉันยังสวยอยู่ตอนนั้นน่ะ
แล้วยังไงร่วงไป
แล้วเราหมดสติ
หมดสติ
แล้วใต้นั้นน่ะรู้ไหมว่ามีอะไร
จะไปรู้ไหมเราไม่เคยลงไป
แล้วทำไมไม่ลงไปล่ะ หาเวลาลงไปบ้างสิ
ใครจะลง ไม่ลงอ่ะ
นี่มันธุระอะไรที่กูจะลงไปแปซิฟิก เรื่องอะไร
และ
ลงไปทำไมก่อน
สิ่งที่มหัศจรรย์ มึงรู้ไหมว่ากูตกลงไปแล้วกูเจอถ้ำ
จะทำอะไร
พญานาคราช
ว้าย
ถ้าพญานาค
พญานาค
ใช่อยู่ใต้ถ้ำ
พญานาคมึงอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย
ใช่
นี่กูฟังได้ไง
พี่
ฮะ
แล้วที่หนูตกลงไปแล้วหนูได้ยินเสียงแว่วๆนางคราชเขาคุยกัน
เขาคุยว่า
อ้าว
เฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย มาดูที่นางฟ้าตกมาจากสวรรค์นี่นะ
พญานาคในคนโคราชเปล่าเนี่ย สำเนียงโคราชด้วยนะ
หนูก็เขินเลยเพราะเขาบอกว่าหนูสวยหนูก็เขินเลย
นู่น แล้วก็พี่ฟังไปยังเขินแทนเลยเนี่ย
แล้วทีนี้หนูก็ไม่หายตอนนั้นหนูหมดสติ
เออพุทธติ
อยู่หนูก็นอนใช่ไหมหนูก็นอนแบบอย่างเงี้ยนอนเงี้ย
เอ อ
เหมือนนางเงือกอะ
หนังเงือก
ใช่ แล้วพยานนักเราบอกไปเรียกรถโรงพยาบาลมาที่
เรียกรถโรงพยาบาลมาด้วย
อยู่ใต้น้ำนะเขาก็มาปั้มหัวใจหนูก็ฟื้นขึ้นมา
โอ้โห
แล้วทีนี้น่ะเขาฟื้นขึ้นมาเขาบอกว่าดำดงเอ้ย
เออ
เป็นคนสวยนะเนี่ย
เอ้ยนะ
ชื่อเขินเหรอ
นี่เชื่อกูมึงขอเบอร์มันไปแล้วไปโทรเล่ากันสองคนไป รถโรงพยาบาลที่อะไรวิ่งใต้น้ำมึงบ้าป่ะ มึงเชื่อมันได้ไงเนี่ย
นี่แล้วทีนี้เขาบอกว่าคนสวยน่ะไปตามหาเนื้อคู่ไป ถ้าผู้ชายคนไหนเขาโดนตัวน้องแล้วว่าเขาไม่คันแต่คนนั้นก็คือเนื้อคู่ของน้องนะ ทีนี้หนูไปเจอไอ้สองตัวหมานี่ก่อน
รางวัลก่อนครับ
และมันก็คัน
มันคันแต่ว่าโดนคนนี้แล้ว
แต่คนผู้ชายคนนี้ไม่คัน
กินไหม ตาบาดกินไหม
โอ้แต่ว่าพระองค์ไม่คัน
เดี๋ยวปอก
ใช่
กินก็ได้ เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
อีกทีนึงอีกทีนึง
ขอบคุณค่ะ
อีกทีนึง
มันแข็งไหมไม่ออก
จะแตกแล้วจะแตก
ครับ
อีกนิดนึงแตกแล้ว เออ
เดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
แกะไม่เป็นนะสิ
มันแข็งอ่ะปอกไม่
แกะไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
มึงแกะไม่เป็นมึงไปเคาะประมงมึงไม่เคยเห็นไงพอเขาข้าวหลามเขาปอกอ่ะ
เขาทำยังไง
นี่ไง หนา
เออ
บอกตรงๆนะ
ว่า
ไอ้ดอกสองเนี่ยแน่นปั๊บเลย
ไส้แน่น
แบบแน่นพูดภาษาอังกฤษได้คำหนึ่งเลยว่า
ว่า afternoon
no
โอ้ย ใครจะกูวะเนี่ย
นี่
เอาเลย
ที่เล่ามาเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงอะไรเจอพญานาครถพยาบาลอะไรก็ไม่รู้เอาแบบนี้เลยเธอรู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
รู้จัก แป๊บหนึ่ง
นี่นุ่นมึงอย่ารับบ่อยเลยวันรางวัลนะเดี๋ยวนี่เขาเคาะกูอีก
ถ้าเธอรู้จักเขาสามร้อยยอดเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวลองใช้ไปหาพานทองเลย
เอาก็ได้หลอกใช้มันดิไปรู้ใช้มัน
ไปหาพานทองมาให้ฉัน3 วันถ้าหามาได้ฉันสอนสิงห์นั่นแหละจะยอมแต่งงานด้วยเลย ตกลงไหมล่ะ
ที่พูดเมื่อกี้เขียนลงไปด้วยนะ
เขียนอะไร
สัญญา
สัญญาอะไรนี่ฉันเป็นเจ้าจะพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
ไม่
นี่อย่าบอกนะว่าไม่เชื่อคำพูดของฉันเนี่ย
ไม่เชื่อ
ฉันไม่เขียน
ไม่ไป
ไม่
ไม่ได้การแล้วฟาบาท ถ้าเกิดว่าฟาบาทไม่ยอมเคลียร์มันก็ไม่ยอมไปทีนี้อรัญญาก็ต้องกลายเป็นม้าตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมเขียนสัญญาไปก่อนหลังจากนั้นให้มันไปหาพานทองพอได้พานทองมาแล้วร่างอรัญญาแล้วค่อยฉีกสัญญาทิ้งไงฟาบาท เอาตามนี้เลย
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟังซะด้วย
เขียนก็ได้นายแฉะเขียนเลย ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด
มึงคนที่ไหนเอาสายไหมเขียนหนังสือนะ
ภายใน3 วัน ถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย ลงนาม สอนสิงห์อเนกลาภ อ่านดูที่พอใจหรือเปล่านะ เรื่องเยอะจริงๆต้องทำสัญญาด้วย
ไม่ดูที่ ลายมือพี่เขาสวยไหมดูที่
ไม่เอานะรำคาญ มึงทำอะไรกูเนี่ย
ประทับตาไง
รีบไปแล้วรีบมานะ
เร็ว
ติด